อันนี้ก็จะเป็น นี่นะ เป็นนั่งได้ไหมอะ น่าจะได้อยู่นะ นี่นะครับ นี่เขาก็จะนั่ง นั่งแล้วก็หันไห จะสว่างให้ไหมเนี่ย มาแล้ว <laughs> มีทางไปด้วย อันนี้อยู่อำเภอเพ็ญนะครับ อยู่ศาลเจ้าปู่นะ ศาลเจ้าปู่เมืองเพ็ญนะทุกคน นั่นแม่ผมเอง อ้าว กลัวมันมืด มีอะไรด้วยนี่ อุ้ย สวยไหมล่ะ ไม่ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะ เป็นนั่งได้ไหมอะ น่าจะได้อยู่นะ นี่นะครับ นี่เขาก็จะนั่ง นั่งแล้วก็หันไห ประมาณนี้นะ เราไปดูกันนะครับ โอ้ เป็นไงครับทุกคน สวยไหมล่ะ อยู่อำเภอเพ็ญนะผม มาได้นะ อยู่ศาลเจ้าปู่เมืองเพ็ญนะครับผม นี่ก็เป็นสะพาน นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำนะ มีปลาหรือเปล่าวะ ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า ไม่น่าจะมี แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นี่ เดี๋ยวข้ามไป นี่ก็เป็นศาลาน้อยนะทุกคน อะไรเนี่ย เฮือนตามฮอยอีสาน โอ้ สีแห้งยัง แห้งแล้วนะเนาะ นี่นะครับทุกคน เป็นยังไงครับผม สวยมากๆ เลยนะ นี่นะครับ มีที่นั่ง เรามานั่ง มา เป็นริมถนนนะครับทุกคน โอ้โห แสงไฟสุดยอดเลย เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูด้วย เดี๋ยวนะแป๊บนึง สวยนะ อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเหมือนบ้านเลย อันนี้เป็นอะไร ตุ้มโฮมนำแน่ ตุ้มโฮมนำแน่ คืออะไร เขาก็นั่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่นะครับ นี่อันนี้เรามานั่งแล้วนะ เราไปดูกัน นี่นะครับ อันนี้คือเพิ่งไปลอยกระทงเสร็จนะ ก็เลยแวะมาดู นี่ สวยมากเลยนะ อันนี้ก็เป็น มุม เดี๋ยว เป็นอันนี้นะ ฮักแพงโฮมสเตย์ไม่รู้มันจะกลับหลังหรือเปล่านะ ก็นั่ง นี่นะครับ มานั่ง อันนี้ก็จะเป็น สวนสมุนไพรนะเนี่ย นี่นะเป็นสวนสมุนไพรนะ นะครับ มีหลายอย่างมากเลยนะ อันนี้ก็จะมีทางมา อันนี้เป็น ตามอะไร อะไรตาโอ้เป็นตาฮักยายนะ ตาฮักยาย นี่นะครับ ยอดเลย เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกัน อ๋อมีตรงนี้ด้วย เราไปข้ามสะพาน เราไปข้ามสะพานกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเลยนะนี่ เย็นกันนะเนี่ย อุ้ย โอเค หมดละ เห็นแล้ว ยายแดงเข้ามาหน่อย
ยายแดงเข้ามาหน่อย
เอาแม่มนด้วย อุ้ย ไปละ